สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องแอ้วบ้านชาติ มื้อนี้เฮาอย่าลืมกันแล้วกันฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮามาอัปเดตต้นยางนาสำหรับผู้เพิ่นสิเพาะเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นเฮามาถ่ายคลิปแล้วนั่นตอนเพิ่นขุดกำลังปลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่อายุครบจะครบหนึ่งปีว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นปลูก วันที่สิบสามพฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ ต้นยางนาเพิ่น แล้วมีทั้งต้นที่มีเชื้อเห็ดแล้วก็ต้นที่บ่มีเชื้อเห็ดเนาะเพิ่นก็ขยันขยันเด้พี่น้องเพิ่นก็หาฝุ่นหาหยังมาเอาใส่พร้อมเด้มึง เพิ่นเอาฝุ่นใส่น้ำ เขาบอกว่าห้ามใส่เคมีเด้พี่น้องถ้าใส่เคมีเห็ดจะบ่ออก ต้องใส่ ฝุ่นอย่างเดียวว่าซั่นใส่ปุ๋ยคอกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ยางนาเพิ่น เบิ่งพี่น้อง เขา มันเกิดขึ้นเองพี่น้องแบบว่าเฮาไถให้หน้าดินให้หน้าขึ้นมาคูนเนาะ หญ้าเขาเพิ่นน่ะเกิดเนาะพี่น้องแต่กอเขาบ่จำเป็นต้องมีน้ำเนาะเบิ่งอยู่เทิงโคกนี่แท้ๆงามคักงามกว่าอยู่ให้หน้าเบิ่งพี่น้อง แต่กอ เขาได้พี่น้องนี่แต่กอคัก ปุ่น บางทีพอถือขี้ฝุ่น เพิ่นลงทุนขุดดินขึ้นมาเพื่อสร้างโคกนะพี่น้อง เบิ่ง เฮามาเบิ่งสนใจเบิ่งพี่น้องเขาอู้ยเขางามหลาย พี่น้อง แต่กอคักเมืองยางนาเพิ่นพี่น้อง วันที่สิบสามพฤษภาเนาะเพิ่นปลูกมา ไว้ไงครับ วันนี้เฮามาอัปเดตกัน เจ้าของเพิ่นนั่นไล่งัวขึ้นเมื่อแล้วเนาะเฮามาเบิ่งต้นไม้เพิ่น งามอยู่เด้ สูงประมาณ เมตรยี่สิบ เมตรห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเมตรครึ่ง ต้นเนาะต่ำก็มีต้นบ่สูงก็มี ก็มีต้นงามต้นบ่เนาะพี่น้องเบิ่ง เมื่อตอนนั้นเฮามานี่คลองนี่ละสองคลองที่เพิ่นกำลังขุดดินเนาะแล้วก็มีต้นไม้มาลงพี่น้อง ขยันคักเด้เจ้าของสวนเพิ่นนี่ โอ้ยเขาพี่น้อง เขาเด้อพี่น้องเขาบ่แม่นแนวอื่น เขามันเกิดเอง มานี่ งามหลาย บ่ต้องมีน้ำก็ได้พี่น้องซ้ำให้ดินซุ่มนี่เขาก็ขึ้นได้แล้วพี่น้อง เฮาปลูกเขาผิดวิธีเนาะพี่น้องเบิ่ง ปลูกเขาผิดวิธี ขอให้ดินซุ่มก็พอ เขานี่งามหลาย เบิ่งกกไม้ ปลูกไม้สิกินหยังพี่น้องก็กินข้าวนี่นะปลูกไม้ก็กินข้าวปลูกไม้ป่ากินข้าว ไม้ป่าพี่น้อง ต้นงามก็งาม ต้นบ่สูงก็มี คือสวนอันเจ้าของพี่น้องมี อายุห้าหกปีคือกันนั่น ต้นงามต้นบ่งามนะพี่น้อง คือกัน ต้นงามกะ สามเมตรสี่เมตรพี่น้องแต่ว่าต้นบ่งามเนี่ยก็อยู่ซ้ำเพียงเข่าคือกันก็มีต้นแล้วแต่พื้นที่ของพื้นดิน ว่า หม่องไหนสิอุดมสมบูรณ์กว่ากัน แดดใกล้สิเบิดพี่น้องก็ได้แสงมันก็บ่ค่อยมีปานไหนกะ มืดแน่แล้วตอนนี้ ฝนกำลังสิตกฟ้าฮ้องแตกตุ่มตุ่มมาแล้วพี่น้อง เบิ่งโอ้ย เพิ่นฮอกก็สิสร้างป่าปีแรก ปลูกยางนาว่าซั่นเพิ่นว่าเห็นในคลิปในหยัง ว่าอยากปลูกยางนาพี่น้องเบิ่ง แทนที่จะเป็นยางนาอย่างเดียวเด้มีข้าวพร้อม ปลูกไม้ป่าจะกินอะไร เพิ่นกะเอาในผักหม เมื่อวานน้ำเด้เมื่อวานน้ำโคนมันเนาะ โคนที่เอาฝุ่นมาใส่แล้วก็สิมีบักบวบพี่น้องมันก็สิบักบวบ ปลูกบักบวบ บักบวบพี่น้องบักบวบ มีง่า มีบักอือ มันก็สิมี กะเพราพี่น้องกะเพรา นะ เอาเขาเป็นว่าเฮาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝนตกฟ้าฮ้องหึมๆมาแล้วเดี๋ยวมาบมาบ ตอนนี้เฮาอยู่กลางแจ้งขออนุญาต ลาไปก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่มื้อนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ